วิธีหนีนรกแบบง่ายๆ โอวาทธรรมหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง มาพูดกันถึงการหนีนรกแบบง่ายๆคือ หนึ่ง ใช้วิธีบูชาพระเป็นประจำ การบูชาพระ การสวดมนต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสวดมนต์ก็ไม่มีความจำเป็นต้องสวดมาก แต่ถ้าว่าอะไรไม่ได้มาก ก็ว่าอิติปิโสบทเดียวก็พอ คือตั้งนะโมสามจบ แล้วว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แล้วว่าอิติปิโสบทเดียวก็พอ หลังจากนั้นถ้ามีเวลาติดต่อกันเลย ก็นั่งภาวนาว่าพุทโธสักสองสามนาทีเท่านี้ก็พอแล้ว ถ้าทำอย่างนี้ทุกวันตามเวลาที่กำหนดไว้ เวลาไหนเป็นเวลาที่เราว่าง เราควรจะมีการบูชาพระ ให้ทำเป็นประจำ แล้วก็ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆ ต่อไปในวันหน้า ถ้าถึงเวลานั้น ถ้าไม่ได้บูชาพระ ใจไม่สบาย อย่างนี้ถือว่าเป็นฌานในพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ คือพอถึงเวลาปั๊บต้องบูชาพระ ถ้าไม่บูชาพระรำคาญใจ ต้องทำอย่างนี้ ท่านถือว่าเป็นฌาน ถ้าอย่างนี้ตายแล้วลงนรกไม่ได้ ต้องไปสวรรค์ก่อน ที่มาจากหนังสือธรรมวิโมกข์ ฉบับธรรมทาน หน้า หกสิบหก ที่มาจากเฟซบุ๊ก ลูกหลานหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระทำความดีในวันนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ